จะเปิดร้านนวดต้องเรียนค่ะ เพราะตอนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าจะเปิดร้านนวดมีเงินหนึ่งก้อน เราก็สามารถเปิดร้านได้แล้ว แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ หนึ่งในหลักฐานที่เราไปขออนุญาตการเปิดนั้นก็คือใบประกาศนียบัตรค่ะ สมมุติว่าเราจะเปิดร้านนวดเพื่อสุขภาพ ที่มีเมนูการให้บริการนวดไทย นวดเท้า แล้วก็นวดน้ำมันเนี่ย เราอะก็ต้องมีใบนวดไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หรือใบนวดน้ำมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งใบต้องได้รับการรับรองจากกรมสบสและกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นใบประกาศเราก็ไม่สามารถนำมาขออนุญาตเปิดร้านได้ค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งถ้าอยากเปิดร้านที่มีการให้บริการนวดหน้า ดูแลเส้นผมดูแลเล็บ มีนวดไทยนวดเท้านวดน้ำมัน เอาเป็นว่าง่ายๆ เป็นบริการที่มีความสวยงาม ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย แล้วก็มีนวดด้วย ตามที่หลายร้านทำกันคล้ายๆกับสปาเนี่ย เราต้องมีใบการบริการเพื่อความงาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เป็นอีกหนึ่งหลักฐานในการขออนุญาตเปิดค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะว้าวุ่นเลยค่ะ เพราะว่าตกแต่งร้านอะไรเรียบร้อยไปขออนุญาตเปิดไม่ผ่าน เหมือนหลายๆคนที่มาปรึกษากับมดที่โรงเรียน สรุปง่ายๆก็คือถ้าจะเปิดร้านนวดในประเทศไทยต้องมีใบประกาศนียบัตรค่ะ โดยเฉพาะพนักงานนวดทุกคนต้องมีใบประกาศและมีใบที่ไปขึ้นทะเบียนที่กรมสบสด้วยนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์สอบถามครูมดได้ที่ไลน์แอดใบมินด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจร้านนวดร้านสปาเป็นของตัวเองค่ะ และใบประกาศนียบัตรที่โรงเรียนของเราได้รับการรับรองจากกรมสบสกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการค่ะ สามารถใช้ขออนุญาตเปิดร้านได้ไปต่างประเทศได้ไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ นึกถึงสปา นึกถึงร้านนวด นึกถึงครูมด B S A แล้วแอดไลน์มาคุยกันนะคะ